คืออันนี้จะเป็นบัวหลวงนะคะบัวหลวงต่อไปอนาคตคุณไม่เชื่อครูคุณคอยดูให้คุณคอยดูอนาคตต่อไปนะพี่อูเขาจะไม่ให้จุดทูบเทียนเพราะมันเป็นอันตรายโลกหลอนทูปก็เป็นอันตรายเทียนก็อันตรายต่อการไฟไหมทูบอันตรายต่อปอดอันตรายต่อเพราะต่อไปอะค่ะอุณหภูมิมันจะเปลี่ยนเพราะมันเกิดจากควันไฟเกิดจากควันอะไรมันก็จะกลายเป็นอ่า เขาจะปรับเปลี่ยนนะคะทุกคนเขาจะปรับเปลี่ยนหมดเลยแต่ตอนนี้หลายวัดเปลี่ยนแล้วนะคะหลายวัดทําแล้วแต่หลายวัดก็กําลังจะทําไม่ให้ใช้ทูบเทียนรณรงค์กันอยู่ครัร่รลงเพราะฉะนั้นเราจะใช้บัวหลวงนะคะที่เราอะเข้าพิธีแล้วพิธีทางสงฆ์นะคะก็คือใช้บัวหลวงแทนดอกไม้ทูบเทียนโดยการกลิ้งที่มือสามครั้งนะคะทุกคนกลิ้งที่มือสามครั้ง โดยการเปิดแล้วก็กลิ้งเพราะฉะนั้นกลิ่นบัวหลวงนะคะแบบนี้นะคะกลิ้งสามครั้งแทนดอกไม้ทูบเทียนนะคะอันนี้ก็คือจะเกี่ยวข้องกับพระวัดหรือว่าโบสถ์เจดีย์อย่างนี้นะคะส่วนกุหลาบนะคะกลิ่นกุหลาบคือองค์เทพเทวสวุวรรณนะคะอ่าแล้วก็อะไรนะ มีเทวสุวรรณมีที่ใช้กุหลาบแดงอะ่ะทุกคนเซิร์ชดูนะคะว่าองค์เทพองค์ไหนใช้กุหลาบแดงนะคะก็จะใช้ตัวนี้แทนองค์เทพคุณต้องแยกนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีจริงๆคุณมีกลิ่นเดียวสีเดียวได้เลยแต่แค่แยกประเภทให้ดูเฉยๆว่าทําไมล่ะถ้าสมมุติเราบอกว่าใช้อะไรก็ได้ทําไมคุณไม่เอากุหลาบแดงไปไหว้พระกันส่วนใหญ่คิดแบบนี้ค่ะทําไมเราทุกคนส่วนใหญ่ไม่เอากุหลาบแดงไปไหว้พระทําทไมเราทุกคนส่วนใหญ่ไม่เอาดอกบัว ไปไหว้ทาเวสวุวรรณทำไมเราทุกคนส่วนใหญ่ไม่ใช้ซากุระไปไหว้พระแม่กวนอิมไปไหวออ้องค์พระแม่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือซากุระจะแทนองค์พระแม่ต่างๆนะคะที่เป็นองค์ผู้หญิงนะคะทุกคนจะแทนด้วยดอกซากุระแต่ถ้าเป็นองค์เทพที่เป็นผู้ชายที่เป็นทาเวสวุวรรณพระพิคเนตหรืออะไรแบบเนี้ยเราจะใช้ดอกกุหลาบแต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าวัดไปโบสถ์ไปเจดีหรือว่าไปทําพิธีสงฆ์อะคะ่ะ ที่เกี่ยวกับพิธีสงฆ์ทั้งหมดเราต้องใช้ไปแล้วเราต้องใช้บัวหลวงเอาขึ้นมาสองอันเลยอ่านี่นะคะมีกิ่น,นึงไหมมีเอามาให้ครบนะคะเอามาให้ครบน้องๆจะได้จะได้แยกถูกนะคะว่าเพราะอะไรทําไมถึงต้องแยกนะคะเพราะว่ามันเป็นความเชื่อไงทุกคนถ้าอ่าเดี๋ยวนะดูก่อนอ,อันนี้ซากุระาราที่ใช้กับองค์เทพผู้หญิงคุณย่าโมนะคะอ่าอ,อะไรอีก แม่นางกวากแม่นางกวากใช้ใช้ดอกซากุระนะคะทุกคนพระแม่กวนอิมนะคะพระโพธิสัตว์แม่กวรอิมรวมถึงองค์เทพต่างๆที่เป็นองค์ผู้หญิงเราจะใช้ซากุระมมแม่ลักษมีรหรืออะไรจะเป็นดอกซากุระเพราะจะเป็นสื่อถึงความหอมที่เข้มแข็งมีพลังคือซากุระนะคะแล้วส่วนอ,องค์เทพที่เป็นผู้ชายหรือว่าเนี่ยคะ่ะเทวสวุวรรณปู่ชีโวก หรือเราจะกราบไหว้องค์เทพองค์ที่เรานับถือบูชาค่ะที่เป็นองค์ผู้ชายเราจะใช้เป็นดอกกุหลาบนะคะกุหลาบแดงด้วยนะเน้นว่าเป็นดอกกุหลาบแดงด้วยนะแล้วถ้าเกิดว่าเรานะคะไปไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปไหว้สถานที่โบสถ์โบสถ์เก่าโบสถ์โบราณวัดเจดีย์พระมหาเจดีย์หรืออะไรก็ตามเราจะใช้กลิ่นบัวหลวงแต่ถ้าสมมติใครสะดวกมากๆม,ม,มีสามกลิ่นเราสามารถใช้ทั้งสามกลิ่นได้เลยค่ะ นะคะเพราะเป็นการบูชาทุกสิ่งอย่างนะคะทั้งสามกลิ่นได้เลยแต่ครูแค่แยกประเภทเพราะว่าบางคนนับถือเทเวทสุวรรณมากมากเลยบูชาเทาเวทสุวรรณคุณควรมีน้ําหอมไปเอาไว้ทําความหอมให้กับเทเวทสุวรรณโดยการใช้ดอกกุหลาบนะคะเพราะฉะนั้นจึงจํากัดให้ทั้งหมดสามกลิ่นแต่ถ้าใครที่เออ้อฉันบูชาแม่นางกวักแบบสุดๆคือค้าขายฉันค้าขายอยู่ตลาดฉันอะไรแบบนี้ คือฉันนะ่ะบูชาแม่นางกวักบูชาเทพองค์ผู้หญิงบูชาพระแม่รัศมีหรืออะไรก็ตามทุกคนคุณต้องอย่าลืมซากุระเพราะบ่งบอกถึงความหอมความอ่อนโยนแต่ซ่อนไปด้วยความเข้มแข็งเป็นนักสู้นะคะ